ต่อกันที่อีกหนึ่งศิลปินละกันแต่ว่าก่อนหน้านี้เขาเคยเป็นนักแสดงมาก่อนคุณผู้ชมจำได้ไหมหนุ่มโมส วิศรุตนะคะบ่าวคนสนิทไอ้จ้อยไงไอ้จ้อยบ่าวคนสนิทของพี่หมื่นโป๊ป่
อืม อุ้มไก เนี่ยไอ้จ้อยอุ้มไก่
ใช่แล้วไม่ใช่คนละเรื่องกันอะไรอีแก้วคุณผู้ชมขาสมัยนั้นเนี่ยหลายคนตกหลุมรักบ่าวคนนี้สุดๆทั้งหล่อทั้งน่ารัก
<chuckles> ค่ะ เออ
ล่าสุดนี่เจ้าตัวผันตัวเองมาจากจับไก่ใช่ไหมตอนนี้มาจับไมค์ร้องเพลงจ้า
ค่ะ อุ๊ย
มีเพลงเป็นของตัวเองเรียบร้อยชื่อว่าเพลงซะอย่างนี้พร้อมกับค่ายใหม่ชื่อยีซา ใครอยากรู้ว่าหนุ่มคนนี้เขาเสียงดีร้องเพลงเพราะขนาดไหนไปหาฟังได้เลยในช่องทาง Official ของทางค่ายนะคะ ส่วนงานแสดงเขาก็ยังรับอยู่นะไม่ได้หายไปเลยถึงแม้ว่าจะเป็นนักแสดงอิสระแต่ก็ยังเปิดรับทุกๆโอกาสที่มีให้ที่สำคัญใครที่รอคอยละครเรื่องพรหมลิขิตหรือว่าบุพเพสันนิวาส2หนุ่มโมสบอกปลายปีนี้พี่จ๋าได้ลุ้นดูแน่ๆพร้อมฝากขายของไว้ด้วยว่าเรื่องนี้ความสนุกเข้มข้นขึ้นสุดๆรวมถึงบทบาทของไอ้จ้อยในเวอร์ชั่นนี้ก็เพิ่มอรรถรสให้คุณผู้ชมได้ยิ้มอารมณ์ดีกันแน่นอนค่ะ
สำหรับตัวละครที่ผมรับผิดชอบก็เข้มข้นขึ้นในแง่ของอายุ <laughs> คิดว่ามันน่าจะเป็น เรื่องของความผูกพันของคนดูที่มีต่อตัวละครทุกๆตัวเลยนะฮะก็จะได้เห็นตัวละครที่เราเคยเห็นเนี่ยในเมื่อ 4-5 ปีก่อนเนาะในเวอร์ชั่นที่เปลี่ยนไปหรือมีอะไรมีสมาชิกเพิ่มมามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเราได้เหมือนคนดูได้เห็นครอบครัวครอบครัวหนึ่งอะแล้วก็เวลาผ่านไปได้เห็นว่าครอบครัวนั้นเขาเป็นยังไง
โอ้ยเขาน่ารักขึ้นเยอะนะแต่ก็ยังไม่ทิ้งมาดของความเป็นศิลปินนะจริงๆเขาเป็นคนที่มีความสามารถหลากหลายนะสำหรับหนุ่มคนนี้นะคะ